พื้นเทเรียบร้อยแล้ว เสาก็เสร็จหมดแล้ว
ปีนขึ้นมานิดเดียวเหนื่อยแล้ว
แต่เสานี่มันทำไมขาดขาดเกินเกิน <laughs> โอ้โห
เดี๋ยว ผ่าตรงนี้หน่อย ผ่าแล้วขยับใส่ข้างใน
โอ้ งานเลย
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันแกะแล้วมันไม่ดูกัน แต่เช้านะ
หักฝังในเลย
เราผ่าแล้ว
แล้วก๊อกตัวนี้เป็นก๊อกอะไรนะ
เราต้องรับน้ำข้างนอกนะ ที่ยงยศสั่งไว้ฮะ อันนั้นอันนี้
ต้อง ไอตัวนี้ก็ก๊อก
ตัวนี้อ่างล้างหน้า
น้ำดี
อันนี้ก๊อกพักล้าง
อ๋อ
ความตรงนี้นะมันจะอยู่คู่เพราะว่ามันจะอิฐมันจะก่อมานี่ไงมันอยู่ในฝาผนัง
อ๋อ โอเค
แต่มันตั้ง
งั้นจำไปโน่น
เอียงนะ
อะไรเดี๋ยวมันก่ออิฐก่ออิฐ
ไม่เป็นไรดัดได้
อยู่ในอิฐเดี๋ยวมันก็นั่นไปเองอ่ะ
ว่าอิฐมันก่อมานี่ มันเวลาเดี๋ยวผ่าแล้วก็ขยับนี่ลงใส่ข้องอ อันนี้เดินผ่านไปโน่น มานี่ออกไปโน่น แกะแบบเช้ามันหัก อันนี้มัน แห้งไง
ค่ะ
นี่น้ำอาบ ตรงนี้ ก่อมันนี้ทึบ
อันนี้ชักโครก
ชักโครก
อันนี้น้ำทิ้งตัวนี้
น้ำทิ้งโอเค
อืม
ไอ้ท่อนี้
อันนี้อ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้า
อ่างหน้าเดี๋ยวมันจะมีขาขึ้นไปนะ นี่มันจะขึ้นไป
ใช่ใช่ถูกแล้ว
โอ้ เว้นระยะพอแล้วนะ
พอแล้ว
ดูมันแคบๆนะ
พอแล้ว
พออ่ะ
เพราะอ่างมันอยู่นี่
แสดงว่าตู้อาบน้ำอยู่ตรงนี้
ใช่ นี่ประตูอยู่ตรงนี้
ประตูเปิด
เปิดชนข้างฝา
อืม
นี่ก่อมานี่
อ๋ออยู่ตรงนั้นก็เป็นกำแพง
นี่มันเสาเอ็น
แล้วตรงนี้เป็นประตูเข้าห้อง
ห้อง นั่นปิด
โอเค
แล้วนี่อ่างนี่ประตูออกข้างนอก
ประตูออกนอก
โอเค
ไอ้ตรงนี้มันในแบบมัน หมายถึงก็จะไม่มีประตูก็จะ
มีประตูสไลด์